คอร์สเนี่ยอาจจะเป็นคอร์สสุดท้ายแล้วแหละนะคะของเทคนิคที่จะสอนให้กับพวกเราทุกคนสำหรับเต้ยนะ พูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> คือ เอ่อ ตั้งใจมาก นะคะ ต้องบอกเลยว่าตั้งใจมากๆ ที่ผ่านมาคือทำคอร์สเกี่ยวกับการเทรดนะคะ แล้วก็แต่ละอย่างที่ออกมาบอกเลยนะคะว่า ทุ่มเทมากที่อยากจะให้ทุกคนน่ะ ได้มันจริงๆนะคะ พยายามคิดพยายามทำทุกอย่างนะที่มันอาจจะดูแบบเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ พยายามมากที่จะทำให้มันแบบเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดอะ อย่างที่บอกนะคะคือไม่รู้จะสอนอะไรแล้วจริงๆนะ <laughs> คือถ้าหมดเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องของการ confirming แล้วไงนึกออกมา คือเต็มที่กับกับทุกคนมากเลย แล้วก็ทุ่มเททุกอย่างนะคะ เพื่อให้สิ่งนี้มันออกมา ดังนั้นนะคะ ก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ย เห็นมูลค่าในสิ่งนี้ที่ทุกคนได้รับไป ขอให้เชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณได้ได้ไปอ่ะ จริงๆแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็ก็เคยเห็นอะแต่ว่าสุดท้ายเราไม่เคยจับมันได้จริงๆไงนึกออกปะนะแล้วก็ เกิดจากความสูญเสีย ก็พยายามจะแบบปิดประตูความผิดพลาดให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็การทำเนี่ย การทำสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองนะ คือได้มองพวกเรา ทำเพื่อทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าทำมันสำเร็จ เฮ้ย พวกเราทุกคนได้กันหมดเลย วันก่อนคือเพิ่งสอนทีมโค้ชไป ให้ทีมโค้ชเนี่ยได้เห็นก่อน พอสอนเสร็จปุ๊บทุกคนว้าวมากนะคะ แล้วก็แบบน้องทอนกับโอ๊ตอย่างเงี้ย บอกว่าแบบ โห genius มากอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเห็นได้ยังไงแล้วก็แบบเจอแบบนี้ คือมันสุดยอดมากอะไรเงี้ย คือแค่ได้ฟังแล้วก็เห็นทุกคนรู้สึกว่ามันว้าวมาก มันสุดยอดมาก และช่วยปิดประตูความผิดพลาดของเราหลายอย่าง คือโคตรดีใจเลย ก็อย่างที่บอกว่าเป็นคอร์สเทคนิคนะคะ อาจจะเป็นคอร์สสุดท้ายแล้วแหละนะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะสอนอะไรต่อ แต่แต่ถ้าเกิดว่าแบบเข้ามาสอนก็คือจะเป็นการอัปเดตคอร์สมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ทุกคนอยู่ในคอร์สนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าอนาคตนะคะ เรื่องของโมเมนตัมเนี่ยมีการอัปเดตคอร์สนะคะ ทุกคนก็จะสามารถได้เรียนมันเลย โดยที่ไม่ต้องซื้อคอร์สซ้ำไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มไม่ต้องทำอะไรเลยนึกออกใช่ไหมคะ ก็จะมีการอัปเดตอยู่ในกลุ่มนี้คอร์ส Super Hidden อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มีอัปเดตคอร์สอย่างล่าสุดเนี่ยนักเรียนก็จะได้เรียนพฤติกรรม ดี อี ด้วยใช่ไหมคะ ก็เป็นอัปเดตเข้าไปในคอร์ส Super Hidden ปกติแล้วเนี่ยต้องซื้อคอร์สเพิ่มใช่ปะแต่อันนี้ไม่ต้องนะคะ เราก็อัปเดตให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนเลย ดังนั้น confirming นะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรที่อัปเดตทุกคนก็จะได้เรียนเลยเนาะ